ด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว ทำให้โทรศัพท์มือถือกลายเป็นปัจจัยที่ 5 ในการดำรงชีวิตของคนในสังคมยุคปัจจุบัน ส่งผลให้อุปกรณ์เสริมมือถือต่างๆ กลายเป็นที่ต้องการในท้องตลาดเป็นอย่างมาก คุณอุกฤษ โสภณชัยพงศ์ได้มองเห็นโอกาสนี้ จึงได้ก่อตั้งบริษัทพรไทยคอร์ปอเรชั่นจำกัดขึ้น และได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการพัฒนาธุรกิจ ด้านอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือให้ก้าวล้ำและทันสมัย จนเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆ มีเพียงพนักงานไม่กี่คน จนปัจจุบัน บริษัทพรไทยคอร์ปอเรชั่นจำกัด มีโรงงานที่มีเทคโนโลยีการผลิตและเครื่องจักรที่ทันสมัย ตั้งอยู่ ณ ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน และมีอาคารสำนักงานที่สวยงามโดดเด่น ตั้งอยู่ที่ประเทศไทย โดยมีบริษัทในเครือทั้งสิ้น 9 บริษัท จากความพยายามในการทุ่มเททำงาน และการใส่ใจในทุกรายละเอียด โดยยึดคุณภาพของสินค้าเป็นหลัก เราไม่เคยหยุดที่จะพัฒนา และคิดค้นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ออกมาอยู่เสมอ เพื่อตอบสนองทุกความต้องการของมิตรคู่ค้าคนสำคัญของเรา โดยในปัจจุบันเรามีสินค้าในกลุ่มอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือมากกว่า 1,000 รายการ อาทิเช่น แบตเตอรี่ ฟิล์มกระจกกันรอย Small Talk ชาร์จเจอร์ แบตเตอรี่สำรอง และสินค้าในกลุ่มอื่นๆ อาทิ กล้องติดรถยนต์ ลำโพงบลูทูธ และอื่นๆ อีกมากมาย เรามีทีมขายและทีมการตลาดที่มีคุณภาพ สามารถเข้าถึงและตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้บริโภค และยังมีคู่ค้าคนสำคัญของเรามากมายที่ไว้วางใจในผลิตภัณฑ์ของเรา ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ทำให้เราได้รับรางวัลการันตีมากมาย รวมไปถึงได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม หรือ มอก. จากคณะกรรมการมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ซึ่งเป็นหลักประกันคุณภาพสินค้าของบริษัท และเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับเพื่อนคู่ค้า และลูกค้าที่ใช้สินค้าของบริษัทมากขึ้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความภาคภูมิใจของเรา นับเป็นรากฐานสำคัญในการพัฒนาเพื่อต่อยอดความสำเร็จในอนาคต และเราเชื่อมั่นว่าเราสามารถเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เติบโตขึ้นอย่างมั่นคง บริษัท พรไทย คอร์ปอเรชั่น จำกัด ขอเป็นหนึ่งฟันเฟืองในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยและภูมิภาคอาเซียน ให้ก้าวสู่การแข่งขันในระดับสากล และถึงเวลาที่เราจะแสดงศักยภาพของความเป็นมืออาชีพ ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมา และพร้อมที่จะก้าวสู่การเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในธุรกิจอุปกรณ์เสริมโทรศัพท์มือถือในอนาคตอันใกล้นี้ เพื่อมุ่งสู่การเป็น King of Accessories เทคโนโลยีการสื่อสารที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เราก็เช่นกัน ขอบคุณที่ไว้วางใจในตัวเรา บริษัท พรไทย คอร์ปอเรชั่น จำกัด